สวัสดีค่ะหมอโอรีวิวนิทานนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มารีวิวนิทานนะคะ จะมาเล่าให้ฟังเรื่องที่ไปประชุมมานะคะ ก็ งานอันนี้แหละนะเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆนะเป็นงานประชุมของเรื่องของโรคติดเชื้อนะคะ ที่จัดโดยสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ เป็นอะไรที่ปีนี้นะ ได้ไปแบบบังเอิญมากนะ ก็มีความสุขดีเพราะว่าอันที่หนึ่งนะได้ความรู้เยอะมาก แล้วก็ที่จะมาเล่าในคลิปนี้ก็คือเรื่องของ RSV ที่มีคนมาถามหมอโอเยอะเลย แล้วก็แบบก่อนหน้านี้เราก็จะแบบไม่ค่อยมั่นใจเนาะนะ ตอนนี้ไปฟังประชุมมาแล้ว มีความมั่นใจในการที่จะมาบอกเล่าให้ฟังนะคะ ก็ ทีนี้แม่เด็กทั้งหลายนะคะ ตอนนี้นะ ถ้าใครท้องอยู่ก็แชร์ไปให้เขาดูได้นะค่ะ ว่า มีคำแนะนำเรื่องการฉีดวัคซีน RSV ในคนท้องนะคะ ในประเทศไทยแล้วนะ ตั้งแต่ 24 สัปดาห์ ตั้งครรภ์ 6 เดือนเป็นต้นไปนะ ก็ให้ฉีดวัคซีนกันเพื่อที่ว่าภูมิต้านทานเนี่ยมันจะได้ไปออกที่ลูกนะคะ ก็จะได้ผลเลยล่ะ ถ้าสมมุติว่าเราฉีดไปแล้วเนี่ยนะ เขาให้ฉีดที่ 24-36 วีค เพราะเขากลัวว่าถ้าฉีดหลังจากนั้นใช่ไหม คลอดมาก่อนเนี่ยภูมิมันยังสร้างไม่ได้อย่างเงี้ย ก็จะต้องมาฉีดวัคซีนในลูกทีหลัง การฉีดวัคซีนใน RSV ในคุณแม่นี่นะคะ แม่จะสร้างภูมิได้ดีนะ แล้วก็ส่งมาให้ลูกได้ดี ราคาวัคซีนมันก็จะถูกกว่าที่มาฉีดให้ลูกนะคะ แต่ทีนี้ถ้าสมมติลูกคลอดออกมาแล้วนะ ไม่ได้วัคซีนก็มาดูวิธีการให้วัคซีนนะ ก็ การให้วัคซีนนะไม่ใช่ การเขาต้องเรียกว่าภูมิอ่ะ มันเป็นภูมิสำเร็จรูป เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้ภูมิต้านทานเข้าไปอ่ะ มันก็จะมีภูมิต้านทานอยู่ สมมติเราให้ใช่ไหมปีเนี้ย ภูมิเนี่ยมันจะไอยาเนี่ยมันชื่อ Nirsevimab นะคะ มันจะมีอายุประมาณ 5 เดือนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราให้ไปปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องแบบป้องกันการเป็นโรคในช่วงเวลานั้น เราก็ต้องมารู้ก่อนว่า RSV มันจะเริ่มเมื่อไหร่ RSV มันจะเป็นช่วงฤดูระบาดก็ประมาณมิถุนายนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มิถุนาถึงตุลานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจำเป็นจะต้องให้นะ จำเป็นจะต้องสั่งซื้อก็ต้องรีบสั่งแหละ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามิถุนาเนี่ยมาแล้วนะ ตัวโรคมาแล้ววัคซีนนะได้หรือยังนะคะ ค่ะ เราให้ใครได้บ้าง ถ้าลูกของเรานะคะ ถ้า อายุน้อยกว่า 8 เดือนทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กกลุ่มเสี่ยงกลุ่มไม่เสี่ยงเด็กแข็งแรงอะไรเงี้ย เราให้หมดเลยนะคะ ถ้ามีเงิน อันนี้ต้องบอกงี้เลยเนาะ ถ้าเป็นเด็กธรรมดาที่ ไม่มีโรคอะไร แล้วก็ ก็ถ้าเป็นก็รักษาไปนะถ้ามีเงินให้นะคะ ก็ในโรงพยาบาลเอกชนก็จะมีการสั่งกันเยอะเลยเนาะ ทั้งถ้าเด็กแข็งแรงดีแล้วก็เด็กที่มีความเสี่ยงที่จะเป็น RSV ที่รุนแรง RSV เนี่ยเป็นไงมันก็เป็นโรคที่ถ้าสมมติเป็นแล้วใช่ไหมมันก็จะมีการทำให้มันมีการอักเสบของทางเดินหายใจส่วนล่างทั้งหลอดลมฝอยอักเสบแล้วก็ปอดอักเสบได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จำเป็นต้องได้รับก็คือพวกเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเด็กตัวเล็กๆมีโรคประจำตัวมีโรคปอดเรื้อรังที่ต้องให้ออกซิเจนให้สเตียรอยด์อะไรพวกเนี้ยนะคะมีภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างรุนแรงมีโรคหัวใจแต่กำเนิดที่มีผลกระทบต่อการไหลเวียนของเลือดแล้วก็โรคซิสติกไฟโบรซิสนะคะ ก็ทีนี้เรารู้แล้วถ้าน้อยกว่า8เดือนใช่ไหมเราต้องให้วัคซีนเราต้องให้ภูมินะภูมินี้ก็ nirsevimab ก็เขาบอกว่า นะคะ เราจะให้เนี่ย ในฤดูกาลแรกเนี่ยเราจะให้50มิลลิกรัมน้อยกว่า5โลอ่ะ5โล50มิลลิกรัมนะคะ เดี๋ยวต้องเปิดดูในนี้ด้วย5โล50มิลลิกรัม นะ แล้วก็ถ้าสมมติเด็กคนนั้นมากกว่า5โลก็ต้องให้100มิลลิกรัมฉีดเข้ากล้ามเนื้อครั้งเดียวนะทีนี้ถ้าสมมติว่าอ่ะปีนี้ผ่านไปแล้วนะปีหน้าปุ๊บใช่ไหมเด็กก็ยังสมมติเด็กตอนนี้มัน2เดือนปีหน้ามันก็จะเท่าไหร่14เดือน14เดือนเนี่ย คือเขายังให้ถ้าเขาบอกว่าถ้าเด็กอายุน้อยกว่า19เดือนถ้ามีปัจจัยเสี่ยงนะ มีโรคประจำตัวพวกนี้นะก็ต้องให้รอบ2ให้รอบ2นี้เขาจะให้ขนาด200มิลลิกรัมเขาจะแบ่งข้างละ100นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะก็จำไว้ว่าถ้าเด็กปกติเราให้ที่อายุน้อยกว่า8เดือนเราให้นะคะ แล้วก็ตัวยา nirsevimab เนี่ยมันมีอายุ5เดือนเนาะก็คือแปลว่าอะไรถ้าเราให้ปีนี้ใช่ไหมปีหน้าก็ไม่มีภูมิมันก็ต้องให้อีกอ่ะ ค่ะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็น่าสนใจนะถ้าคนไหนมีลูกเล็กนะมีคนรู้จักมีลูกเล็กที่อยากได้ วัคซีนตัดสินใจไม่ได้ก็ดูลองพิจารณาดูเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะคะหมอว่านะการฉีดวัคซีน IG ให้กับแม่เนี่ยอันเนี้ย work นะคะ ค่ะก็วันนี้เอาสั้นๆแค่นี้นะค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ